สวัสดีค่ะ วันนี้ ศ.ก้อยกับครูโชคเนี่ย จริงๆแล้วครูโชคจะมาสอนมวยอาจารย์เนาะ
ครับ
จะวันนี้จะสอนอะไรอาจารย์คะ
สอนการยืนเตะครับ
อืมเดี๋ยวก็คืออาจารย์เนี่ยชอบมีปัญหาว่าอาจารย์มีความรู้สึกว่านักมวยอ่ะเขาเตะอ่ะมันมันเข้าไปในกระสอบอ่ะแต่เวลาอาจารย์เตะมันจะเป็นแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันจะขึ้นไปแบบเนี้ย
ครับ
ขามันเหมือนไปข้างๆกระสอบไม่โดนกระสอบจริงๆจังๆเนาะครูโชคว่าอาจารย์ทำอะไรผิดนะคะ
ครับ ก็คือหนึ่งเท้าเราอาจจะยืนไม่ได้ศูนย์คือไม่ได้จังหวะก็คือบางทีเราอาจจะยืนขาชิดกันเกินไปมากถ้าชิดกันปุ๊บแล้วเวลาเตะปุ๊บมันจะใช้การสะโพกบิดนะครับอาจารย์ถ้าเรายืนชิดปุ๊บมันบิดไม่ได้มันไปอย่างนี้อ่าวิธีแก้ไขเพื่อการขยับขาออกให้มันกลางออกนี้เฉยนี่ให้มันหนักอยู่ที่ปลายเท้าใช้สะโพกบิดนะครับอาจารย์นี่ครับบิดขึ้นบิดก็เข้าแล้วเห็นไหม
อืม
นะแล้วก็เท้าซ้ายบิดสูง
ก็คืออาจารย์ต้องยืนขาให้กว้างๆสักนิดนึง
ใช่ยืน ใช่ใช่ครับยืนขากว้างนิดนึง
แล้วก็จิกปลายเท้า
ใช่แล้วก็ให้น้ำหนักมันอยู่ที่ปลายเท้าซ้ายไหม
โอเคน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้าซ้ายแล้วอาจารย์ก็ค่อยบิดส่งเนาะ
อ่า อ่า บิดสะโพกเข้ามาอ่าอาจารย์ลองดูนะครับ
ถ้าอย่างนั้นคือเดิมอาจารย์ทำแบบนี้ค่ะอาจารย์ก็ยืนแบบนี้แล้วก็เตะ
ครับครับอ่า ใช่ ใช่
อย่างนี้มันก็เลยข้างๆไปแบบนี้นะคะ
ใช่ครับอ่า
ตอนนี้คุณโชคจะให้อาจารย์ยืนกว้างสักนิดนึง
ขยับขากลางออกอ่าก็นิดนึงอ่า
อ่าอ่ะ
แล้วก็ใช้สะโพกบิดมา
ก็คือหันหน้าไปหากระสอบเนาะไม่ใช่หันข้างแบบนี้เนาะหันหน้า
ใช่ครับอ่า อ่ายืนตรงเลยครับอาจารย์
แล้วก็
ปักอ่า
ขึ้นแบบนี้เนาะอ่ะ
นะครับอ่า
ลองอีกทีนะคะ
ใช่ครับปักอ่านะคือเราอย่าไปใช้แรงจากขามากนะอาจารย์ใช้มือกับสะโพกให้เข้าอย่าง ถ้าบางทีเราไปใช้แรงจากขามากปุ๊บมันจะทำให้ถลำ
อืม
อ่าเราใช้คือพยายามทรงตัวให้มันได้ก่อนให้มันได้ก่อน ให้มันได้ก่อนแล้วค่อยหักได้ก่อนพยายามได้ก่อน ปึ๊บคราวนี้คนเราก็หักเงียงเขาแรง
ก็คือถ้าถ้าสมมุติว่าคือเราอาจจะต้องจิกเท้าแน่นๆจิกเท้าแน่นๆแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยใช้พยายามเบี่ยงจากเบี่ยงจากหัวไหล่กับสะโพกเพราะว่าถ้าถ้า
ใช่ใช่ครับต้องติดเท้าแน่น เอาไหนโอ้ครับ
ถ้าอาจารย์ยกแต่ขาเนี่ยหน้าอาจารย์จะถลำไปที่กระสอบใช่ไหมอ่าโอเคเริ่มเริ่ม
ใช่ครับอ่าอาจารย์ลองดูนะ ปึ๊บปักเนี่ยเนี่ยบิดปักนะมันแน่นขึ้นอ่าจิกไว้เลย ปักเนี่ยอาจารย์แล้วมันจะไม่ถลำ
อืม
เพราะว่าเวลาเตะมันใช้แรงกับสะโพกครับสะโพกสุด สุดก็ อันนี้ครับ
โอเค
อืมอาจารย์
อ่ะ
อ่า
วันนี้เราได้เทคนิคการเตะกระสอบที่ให้มั่นคงเนาะแล้วก็ไม่เซแล้วก็เตะหนักๆไปแล้ว
ครับอาจารย์ ครับ
จากคุณโชค
คืออาจารย์สามารถสลับขาได้แล้วนะสลับเตะได้นะ สลับเตะได้นะ
ทำไมต้องสลับคะ
คือสลับก็คือหลอกคู่ต่อสู้ครับอาจารย์
อืม
คือบางทีเราเตะขวาปุ๊บเนี่ยเตะปุ๊บบางทีเขาเขายกกันไว้กันไว้ปุ๊บเราก็สลับมันจะเตะขวานะแต่ว่าเตะซ้ายปั๊บขึ้นทันที
ปั๊บคือหลอกเขาเพื่อเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราจะออกอาวุธอะไร
ใช่เลย ใช่ครับ ใช่ครับ
เขาจะกันไม่ทันเออเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาซ้อมกระโดด
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับคือก็คือแต่เร็วจะช้าขึ้นอยู่กับการสปริงข้อเท้าอาจารย์
สลับขา อืม
อืมอาจารย์
อ่า โอ้อันนี้อาจารย์ทำไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> โอเค
ได้ครับอ่า ครับ
เดี๋ยววันหลังเรามาสอนเทคนิคใหม่เนาะ
ครับ ได้ครับอาจารย์
วันนี้สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับ